สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูนักตบน้องๆรุ่นใหม่ที่เห็นแล้วดูมีแววแววดีมากๆเลยครับ ก็คือน้องไอซ์ซึ่งน้องไอซ์อายุตอนนี้ สิบหก ปีครับ ดูจากในคลิปแล้วเป็นคนที่สูงตบดี แล้วก็มีความคล่องตัวมากๆ การเข้าตบบอลต่างๆ ถือว่าทำได้ดีเลย การเทคตัวไม่ธรรมดาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองครับ ตอนนี้น้องก็เป็นนักตบในโครงการของสมาคมวอลเลย์บอลด้วย แฟนๆ หลายๆ คนเห็นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามาดีมากๆ น่าจะได้เข้าแคมป์ทีมชาติร่วมซ้อมกับพี่ๆครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เชื่อว่าถ้าน้องมาดีแบบนี้ อนาคตมีโอกาสแน่นอนครับ ก็รอเชียร์รอติดตามกันเลยครับ